ที่สุดแล้วก็มาถึงวันนี้จนได้นะครับคุกเข่าขอแต่งงานกันไปแล้วนะสำหรับหนุ่มไฮโซบิ๊กอัครวัฒน์นะครับ
ครับ
ค่ะ
ทายาทนักธุรกิจนำเข้ารถหรูเข้าไปคุกเข่า ขอคุณเมย์พิชญ์นาฏแต่บรรยากาศหลายคนบอกเอ๊ะนี่นี่ขอหรือว่างานแต่งแล้วเนี่ย
อืม
เหมือนงานแต่งเลยอะ
เออ
เสื้อผ้าหน้าผมเอย backdrop เอยคืออลังการมาก
อืม
คืออย่างนี้ต้องอธิบายก่อนนะ เดี๋ยวคนจะเข้าใจว่าคืองานแต่งนะ คู่นี้เขาคบกันมา สี่ ปีแล้ว ในงานก็จะมีเพื่อนๆ
อืม
ไปร่วมเซอร์ไพรส์นะ มีคุณแป้งออนจิรา คุณวุ้นเส้นนะ แล้วคู่นี้นะเคยบอกแล้วล่ะ คุณเมย์เคยบอกว่าอยากจะใช้ชีวิตคู่กับผู้ชายคนนี้แหละ และ
อืม
อืม
ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายนะ มีการคุยกันก่อนหน้านี้แล้ว แล้วมีการโพสต์เนี่ยคลิปนี้ที่คุณเห็นนะผ่าน
อืม
ไอ จี ส่วนตัว เลยเขียนข้อความไปว่า เป็นอีกหนึ่งวันที่ยุ่งมากจนไม่ได้เอะใจอะไร เช้าเนี่ยตอนเช้านะเขามีถ่ายปกหนังสือ ก็เลยได้แต่งหน้าสวยๆ แล้วเพื่อนก็มาหาที่กอง
อืม
เอาชุดเดรสสีขาวมาฝาก แล้วก็ถามว่าวันนี้มีไปไหนต่อไหม ช่วยเอาไปใส่รีวิวให้หน่อย
อืม ในใจก็คิดว่าวันนี้เป็นวันครบรอบ สี่ ปีพอดีเลย
เนียน
และตอนเย็นเนี่ยแฟนก็จะพาไปดินเนอร์ด้วย ก็เลยเอามาใส่ซะเลยละกัน กะว่าจะสวยๆไปดินเนอร์กันสองคน สุดท้ายเนี่ยก็เป็นอย่างที่เห็นเลย เมย์ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่มาเซอร์ไพรส์นะ
อืม
แอบมารอ มาร้อนทั้งยุง มา มากันเยอะมากเลย ช็อกมากๆเลย
คือผมเชื่อว่านะไม่รู้เท็จจริงเป็นยังไงเนี่ยนะไองานคิวตั้งแต่ถ่ายปกหนังสือนู่นนี่เสื้อเสื้อมารีวิวเนี่ยนะน่าจะวางแผนกันมาหมดแล้วแหละ
มีสิทธิ์นะ เพราะว่าบางทีเพื่อนๆน่ะก็จะวางแผนไงแบบถ่ายอะไรสักนิดนึงเป็นงานจ้างอ่ะ
เออ ใช่เพราะว่าจะได้เต็มมาแล้ว
จะได้เต็มมา
อืม
เสื้อผ้าหน้าผมจะได้เต็มมาแล้วเอาเสื้อไปรีวิวให้หน่อย
แล้ว แล้วเป็นสีขาวซะด้วย
อืม
โอ้โหเนี่ยก็เลยลงล็อกออกมาพอดีเนี่ยนะฝ่ายชายนะคุณบิ๊กอัครวัฒน์เขาก็เตรียมพร้อมสุดๆนะครับจัดเวทีซุ้มดอกไม้คือดู เนี่ยถ้าดูคลิปแค่นี้ยังไม่มีรายละเอียดเฮ้ยนี่มันงานแต่งนะ
ก็คือ ก็คืองานแต่งงานหนึ่ง
ใช่เหมือนเลยอ่ะ แล้วหลายคนก็จะมีคอมเมนต์ไง
อืม
เฮ้ย เต็มขนาดเนี้ยไม่รู้จริงหรอ คือแบบ
ไม่รู้ก็มีนะ
ไม่รู้เหรอ หน้าผมมันเป๊ะมาก
นั่นน่ะสิ
เออ แต่มันมีนะคนที่แบบเซอร์ไพรส์จริงๆอ่ะ
ใช่ใช่อันนี้เชื่อว่าเซอร์ไพรส์จริงๆนะแล้วที่ น่าเซอร์ไพรส์ไปอีกช็อตหนึ่งก็คือสองเดือนแต่งเลย
อืม
อีกสองเดือนถัดจากนี้ไปตุลาพฤศจิกาธันวาก็น่าจะปลายปีพอดี
หนูว่านะ
เมย์บอก
ด้วยความที่เห็นเขาอะมานานอะหนูว่าเขาพร้อมแล้วแหละ
อืม
ใช่
อืม
จังหวะเขาพร้อมแล้วพอเจอคนที่ใช่ปุ๊บ มันก็ไม่ได้ต้องรอช้า
ไม่ต้องรออะไร
มันลงล็อกไปหมดแล้วเนาะ
แฟนคุณเมย์คนนี้น่ารัก หนูซื้อรถที่โชว์รูมเขา
เอาเหรอ
อืม
ใช่ เขาจัดกลจัดการอะไรดีมาก
อ๋อ แล้วลงมาดูแลธุรกิจด้วยตัวเองเลยไหม
เออ เขาส่งส่งลูกน้องมา
อ๋อ
ส่งผจกมาดูแล
อืม
เออแต่ก็ดูแลดีเลยแหละ
เออนี่
โชว์รูมเขาอยู่แถววิภาวดี
เออนะก็ชุด
เออ
ก็อย่างว่าพอทุกอย่างมันดูลงล็อกอะเวลามันไม่ใช่เรื่องสำคัญหรอกเนาะ
แม่ นะ
พี่เบนจำได้ป่ะ พี่เมย์อ่ะ ก่อนหน้านี้เวลาให้สัมภาษณ์เรื่องความรักอ่ะเขาร้องห่มร้องไห้มาหนักนะ
จริง
อืม
เขาเจ็บมาเยอะนะ
อืม
เออ
อืมเห็นบอกว่าไปดูแหวนนิดนึงเนี่ยนะแหวนเพชรเนี่ยนะเห็นเขาบอกว่าก็ไม่ธรรมดา
อุ๊ย
โอ้โห
ตายแล้ว โอ้โห
นี่
ใหญ่มาก
ใหญ่จริง
อย่างนี้กี่กะรัตพี่เบน
อุ้ยไม่ทราบเลย
เราไม่ชำนาญด้านการเพชรนะ
มีแต่แหวนพระพวกเราชำนาญเรื่องแหวนพระ
<laughs>
ใช่อันนี้มีห้าขึ้นอ่ะ
<laughs> เออ น่าจะห้าไหม
ประมาณห้าแหละ
เออแต่แบบคือถ้าเทียบดูกับนิ้วแล้วเนี่ยก็ ก็มหึมาอยู่พอสมควร
โอ้ขอบคุณพี่ตากล้องที่ขยับจอมาใกล้เราเห็นพวกเราเ
ช่วย
ขอบคุณมากครับ
ห็นพวกเราเล็งอยู่
เห็นว่าอายุเยอะแล้วไงมานั่งจ้องเพชรกันอยู่เนี่ย
สายตายาวเออพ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 อประมาณนี้เออเห็นแล้ว
พอแล้ว
เป็นทรงกลม เป็นทรงกลมเม็ดใหญ่เชียวคล้ายๆของยาย่าแต่ของยาย่าเป็นทรงวงรีจำได้ปะ
อืม
เออใช่
ก็ก็ไซส์คล้ายๆกันเลยนะ
อืม
เออไม่รู้ร้านเดียวกันมั้ยเนาะ
อันนั้นฮ่องกง
อ๋อเหรอ
ของณเดชน์สั่งดีไซเนอร์ฮ่องกงไง
เออนะครับ
อันนี้ก็ไม่รู้ที่ไหนเหมือนกันยินดีด้วยนะคะคุณเมย์
ยินดีด้วยครับ
แล้วก็แน่นอนว่าอีกสองเดือนเนี่ยพิธีวิวาห์เกิดขึ้นเนี่ยก็เชื่อว่าโอ้โหคนรู้จักเยอะใช่ไหม
อืม
เพียบ
ทั้งฝั่งนักธุรกิจอย่างฝ่ายชายแล้วก็เพื่อนดาราฝ่ายหญิงเนี่ยงานนี้ก็
คุณ
ไม่ธรรมดาแน่นอน
ใช่
อืม
ก็สักทีหนึ่ง
สักทีหนึ่งว่าเขาไม่รู้อยากมีลูกมีเต้าหรือเปล่าเนาะ
อืม
ใช่ใช่ใช่น่าจะ
อืม
เออ
น่าจะ คุณเมย์ถ้าจะมีก็ต้องต้องควรจะมีแล้วไหมถ้าด้วยอายุ
อืม
เขาเท่าไหร่แล้วหนูไม่รู้เท่าหนู
น่าจะหลักสี่แล้วนะ
เป็นน้องหนู
น้องเหรอ
ไม่รู้สิเนี่ย
น่าเออ
สี่เท่า
ปีเดียวกับ
น่า
กัน
หนู
จะสี่หรือสามปลายๆแล้วล่ะ
เพราะว่าส่วนใหญ่พอไปเจอแก๊งเวลาไปถ่ายซิทคอมเจอกันส่วนใหญ่โดนรับไหว้เป็นคนรับไหว้เขาตลอดไง
ใช่ อ๋ออ่ะ
<chuckles> อ๋อคุณเมย์อายุเท่าเบนสี่สิบสองแล้ว
สี่สิบสองสี่สิบสอง
อืม
ตายสี่สิบสองไหว้สี่สิบรับไหว้เขาด้วยจ้าเมย์
ส่วนมากส่วนมากเวลาเข้าวงการมาจะไหว้กันไปก่อนเรื่องอายุอายุ
ดู ดูแก่ดูเข้ามาก่อน
ใช่ไหมเอออ่ะก็ยินดีด้วยนะครับ
โอเค